มาไม้มาไม้มาปักใต้ค่ะนี่ว้าวสาวหนุ่ยใบข้าวว่าเสียงชาวนาแลชอบไม้ชอบไม้เอ้าลองแลกันแลสะโพกเติบว่าใช่ ลายขอเชิญร้อยสะใจ ที่ปักใต้ ข้านี่ว้าว ชอบมะชอบมะรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบมะชอบมะชอบมะส่วนสัตว์อวบอัดอย่างเงี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบมะชอบมะชอบมะถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็บอกไม่ต้องกลัวหรอกเรื่องรักของราคารักกันชอบกันไม่ต้องหวั่นเงินตราให้รักจริงๆเถอะจ้ะ กลัวจะไม่จริงกลัวจะหลอกกลอกกลิ้งไม่จริงดังวาจาอย่าหลอกกันนะ อย่าหลอกกันนะ ฉันนำเสนอให้เธอพิจารณา ชอบมะชอบมะรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบมะชอบมะชอบมะ34 24 35สูงร้อยกว่าแล้วชอบมะชอบมะชอบมะสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องผวาทุกส่วนเต็งตึงไม่เคยดึงหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โคลนนิ่งไว้อ่อนอิงลูกตาและชอบไม่ลา ไม่ลันละลาหรอกเหรอ ถ้าชอบมาเหอะให้เมียเพลอถึงมา ชอบไหมชอบไหม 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 ชอบไหมชอบไหม